เย้ <laughs> จบแล้ว
ยินดีด้วยนะคะฟิล์ม ในที่สุดเนี่ยคุณก็เรียนจบสักทีนะคะ
บิว คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉันก็มาแสดงความยินดีกับคุณไงคะ ฟิล์มคะ คุณจำได้ไหมคะ คุณบอกว่าถ้าคุณเรียนจบเนี่ย เราสองคนจะแต่งงานกัน เราก็คบกันมาหลายปีแล้วนะคะ
ไม่ต้องพูดตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวกลับไปคุยกันที่บ้าน ผมไม่อยากให้เพื่อนแล้วก็คนอื่นๆเข้าใจผิดอ่ะ
คุณอายเหรอคะ
เฮ้ย พูดอะไรใช้หัวคิดหน่อยได้ไหม ดูสภาพคุณสิมันน่าภูมิใจตรงไหน
ฉัน ขับซาเล้งแล้วมันผิดตรงไหนอะคะ ก็เราตกลงกันแล้วไงคะ ว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนทำงานหาเงินส่งคุณเรียนจนจบ พอคุณเรียนจบอะคุณก็ทำแบบนี้เหรอ ไม่เอาค่ะ วันนี้เป็นวันดีของคุณอะ เราอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉันทำข้าวต้มมัดของโปรดคุณมาด้วยนะคะ เอามาฝากเพื่อนคุณด้วยค่ะ
พิว พูดไม่รู้เรื่องเหรอผมบอกให้ไปคุยกันที่บ้าน ผมจะไปงานเลี้ยงต่อ ไปไป
คุณครับ คุณ คุณครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขออนุญาตพาคุณไปโรงพยาบาลนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
เอ่ออาการบาดเจ็บของคนไข้อีกไม่นานก็หายครับ แต่ว่าอาการความจำเสื่อมคงต้องใช้เวลาครับ
ฮะ ความจำเสื่อม
ครับ ถ้าให้หมอแนะนำผมว่าคุณดูแลเธอต่อไปอีกสักระยะนะครับ จนกว่าความทรงจำของเธอจะกลับคืนมา ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะครับ
ฮัลโหลบิวโทรมาทำไมเนี่ยบอกแล้วไงมีอะไรคุยที่บ้าน
ผู้หญิงเจ้าของมือถือเครื่องนี้ชื่อบิวเหรอครับ
ใช่ แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยใช้มือถือบิวได้ไง
คุณผู้หญิงเจ้าของมือถือเครื่องนี้โดนรถเฉี่ยวอะครับ พอดีผมเห็นเบอร์ที่คุณผู้หญิงคนนี้โทรออกเป็นเบอร์สุดท้ายเป็นเบอร์คุณ คุณช่วยมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยได้ไหมครับ
เรารถเฉี่ยว แล้วทำไมผมต้องไปอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้มีอาการความจำเสื่อมอะครับ หมอบอกว่าต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ คุณช่วยมาโรงพยาบาลตอนนี้เลยได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ไปเว้ยไม่ว่าง ความจำเสื่อมเหรอวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็แจ๋วดิ
ถ้าไม่มีคนดูแลคุณ ผมจะเป็นคนดูแลและรับผิดชอบคุณเองแล้วกัน
เฮ้ย โทษฉันไม่ได้นะบิว ชะตาชีวิตมันกำหนดให้ฉันเป็นแบบนี้ กำลังจะไปเติบโตไง ฉันเรียนจบมีอนาคตที่ดี จะมาทนอยู่กับคนจนๆและความจำเสื่อมแบบเธอมันคงทำไม่ได้หรอก เข้าใจไหม ลาก่อน
อุ๊ย อุ๊ย
คุณ คุณ คุณเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ก็แค่สะดุดเอง
งั้น เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมพาคุณไปเอง
ขอบคุณนะคะ ที่ดูแลฉันอย่างดีมาโดยตลอด
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ แล้วผมก็ยินดีที่จะทำด้วย อืม คุณอยากเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหม พอดีวันนี้ผมมีสัมภาษณ์งานอะผมอยากให้คุณไปช่วยสัมภาษณ์หน่อย
ฉันเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย คุณจะได้มาช่วยผมดูแลกิจการไง
เอ่อผู้สัมภาษณ์คนต่อไปเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะคะ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นประวัติการศึกษาผมเองครับ ปกติแล้วเนี่ยผมเรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่มหาลัยอันดับหนึ่งด้วย ก็ถ้าเกิดว่ารับผมเข้าทำงานรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ้าวบิว
บิวอ่ะ
มาพอดีเลย ผมอยากให้คุณช่วยสัมภาษณ์ผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
บิวเหรอ บิวจริงด้วย บิว นี่ฟิล์ม ผมเองไงฟิล์มจำได้ไหมเฮ้ยบิวทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะโหไม่ได้เจอกันไม่เท่าไหร่ คุณดูดีขึ้นมากเลยเนี่ย บิวผมเอง เฮ้ยบิวนี่ผมเองฟิล์มฟิล์มไง
ปล่อย ปล่อยฉันนะ
ผมเองบิวฟิล์ม
บิว คุณเป็นอะไรหรือเปล่า บิว
บิว บิว อ่ะฟื้นสักที ฟิล์ม
บิวนี่คุณรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จักค่ะ รู้จักดีเลย ฉันจะลืมผู้ชายที่ทิ้งฉันไปได้ยังไงคะ ยินดีด้วยนะคะฟิล์ม ในที่สุดเนี่ยคุณก็เรียนจบสักทีนะคะ
บิว คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉัน ขับซาเล้งแล้วมันผิดตรงไหนอะคะ ก็เราตกลงกันแล้วไงคะว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนทำงานหาเงินส่งคุณเรียนจนจบ พอคุณเรียนจบอะคุณก็ทำแบบนี้เหรอ ไม่เอาค่ะ วันนี้เป็นวันดีของคุณอะ เราอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ นี่ค่ะฉันทำข้าวต้มมัดของโปรดคุณมาด้วยนะคะเอามาฝากเพื่อนคุณด้วยค่ะ
บิว พูดไม่รู้เรื่องเหรอผมบอกให้ไปคุยกันที่บ้าน
อ๋อ นายนี่เองที่วันนั้นฉันโทรไปให้มาเยี่ยมบิวแต่นายไม่ยอมมา
มันจะมาได้ยังไงล่ะคะก็มันนี่แหละที่เป็นคนหลอกให้ฉันส่งเสียมันแล้วสุดท้ายมันก็ทิ้งฉันไป
บิว คุณบอกผมมาคำเดียว คุณจะกลับไปหามันไหม
ไม่มีวันค่ะ เออบาสคะคุณทำอะไรอะคะ
ถ้าตอนนี้ในหัวใจของคุณยังไม่มีใคร ให้โอกาสผมได้ไหมครับ แต่งงานกับผมนะบิว
ค่ะ ตกลงค่ะ
แล้วทีนี้ เราจะเอาอยัางไงกับเขาดีอะบิว
ไล่เขาออกไปซะ ออกไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างแก ออกไป
ได้ยินแล้วใช่ไหม คนเร็วๆอย่างนายเนี่ยบริษัทของฉันมันไม่ต้องการหรอก ไปซะ ยินดีด้วยนะบิว ในที่สุดความทรงจำของคุณก็กลับมาแล้ว ถึงแม้มันจะมีเรื่องให้คุณปวดร้าวใจก็เถอะ แต่ต่อจากนี้ ผมจะเป็นคนสร้างความทรงจำดีๆมาทดแทนความทรงจำเร็วๆของคุณเองนะ
ค่ะ ฉันเชื่อคุณค่ะ